สวัสดีครับศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตรอบแรกทูพยูถ่ายทอดสดเวลา สิบแปด นาฬิกา คู่เอกนำรายการช่วงแรกรองสารคามชอบไปที่เดชไชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ถึงเวลาที่เขาจะกลับมาแจ้งเกิดมวยครบเครื่องต้มยำ จะสยบความเก๋าเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามไปได้แบบสนุกดุเดือดส่วนรอบสองททบห้าถ่ายทอดสดเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีรองผู้เอกรองอสารคามชอบไปที่ดินเนื้อทองดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งมวยซ้ายบูดุดันน่าจะผ่านเอาชนะน้องหานเล็กวออุรชามวยมาแทนมาเลเงินสมหวังไก่ย่าง คู่เอกนำรายการวันนี้รองสารคามชอบไปที่ ยอดธงสจต้องปราจีนมวยครบเครื่องต้มยำสูงหน้าเสือแข็งโป๊ก น่าจะผ่านเอาชนะออโต้ เมืองผาภูมิไปได้สามตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองสารคามวันนี้อยากให้แฟนมวยได้ ขอให้โชคดีชมมวยให้สนุกเฮงเฮงเฮงขอรับ
วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่หนึ่งเมษายนครับมีรายการมวยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเพชรยินดีครับจัดโดยเสี่ยบอสวิรัต เออไม่ใช่ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับก็รอบแรกครับมีการถ่ายทอดทางช่องทรูครับก็เป็นการชกระหว่าง เดชไชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับทางเพชรนิรันดร์ดาบรังสารคามเนี่ยคู่นี้ดูแล้วเนี่ยผมว่าถึงแม้ว่าเพชรนิรันดร์จะดูฟอร์มหลังๆก็ดีขึ้นมาเยอะนะครับแต่ว่ากระดูกชื่อชั้นแล้วเนี่ยผมดูเดชไชยาดีกว่าครับยังไงก็ต้องให้เดชไชยาผ่านมวยมาดีกว่าครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งครับเป็นรอบการถ่ายทอดช่องห้านะครับก็เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งก็เป็นการชกระหว่างยอดธงสจโต้งปราจีนนะครับวันนี้มาเจอกับออโต้เมืองผาภูมิผมดูแล้วนี่ก็ เบียดเบียดกันไปแล้วนี่ก็ดูแล้วยอดธงน่าจะดีกว่าครับแล้วก็ดูชื่อชั้นก็เหลื่อมกว่าวันนี้ก็ให้สองตัวครับเอาชื่อไว้ก่อนครับก็ระหว่างยอดธงก็รอบค่ำกับเดชไชยาก็ลองติดตามชมกันนะครับวันนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแฟนเพจ SMM มวยไทยรายวันนะครับวันนี้ทัศนะศึกเพชรยินดีครับถ่ายทอดทาง ทรู โฟร์ ยู ครับคู่เอกของรายการเดชไชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับพบกับเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ เจ้าเดชไชยาเนี่ยหรือเรื่องเดชศักดิ์วิเชียรครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นวันนี้เจอกับเจ้าเพชรนิรันดร์ก็เข่าเหมือนกันครับเจ้าของฉายาขุนเข่าหมอลำซิ่งนะเป็นมวยที่ตื้อห้ายกครับปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าหน้าเสือความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่เจ้าเดชไชยานะครับรูปร่างได้ลอยกว่าเล็กๆแต่ว่าเพชรนิรันดร์ช่วงหลังก็สดขึ้นมาสภาพร่างกายดีขึ้นมานะครับวันนี้ครับเลทเปิดเสมอที่เดชไชยาหยุดนานหน่อยครับสภาพร่างกายผมดูว่าเป็นรองนะครับฉะนั้นแล้ววัดไปที่ เพชรนิรันดร์ ดาบรันสารคามครับ จะอาศัยพลังเข่าเดินบทเอาชนะได้ในช่วงปลายๆชอบไปที่เพชรนิรันดร์ครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆ ของช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport